I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
เว้ย
Go go go
มึงเจอพญาไก่แจ้กู
ไหวปะ
แจ้แปลว่าบินไม่ได้ แย่แย่แย่
อืม
เฮ้ยเขากดเขากดอีโมจิให้อ่ะ
เขามีใจไง
เออมีใจอ่ะมีใจหรือมีเน็ต
ต้องเจอลิงรถหนังหน่อย โอ้ขี่ไม่ออกเฉยเลย
โอ้โหกูเคลียร์เว็บกูไม่สี่เลย
เฮ้ยขี่หาย เออ
ไม่ที
นั่นไงแม่งมาแล้วไม่ทันแล้ว ถอยเลย เฮ้ยเยอะยังวะนั่นไงเป็นเรื่องละ จบล่างวะ
เจออุ้ยแม่งฟิกเกอร์มาเลย
ยังไม่ไหวนะ
ใช่ฮายาบิโลกับไอเนี่ยเลียบิโลอะ อ้าว <laughs> กูตาย
ร้องไห้ ฟอเรนจบแล้ว
กลับแล้วกูโดนกิวเดียวกูตาย
ไหวปะวะ เอากลางกันดีกว่า
ไหว ลิงเวท number one
อย่าเลย
อาจจะไม่ได้คลิปนะเนี่ย
นี่มังกรนะวะ
มาเด้มาดีก็มาดีมาดีมาดี
ต้องเล่นบนอะปล่อยดาวด้วยวะ
เนี่ยมันตีดาร์กอยู่เฮ้ยมันลำแล้ว
เฮ้ยมันเล่นวะ ผมไม่จะตายแล้ว
เจ็บเจ็บ
ตายเหอะ
เว็บนี้กูสี่เว็บนี้กูสี่
เรียบร้อย เอ้ย
เฮ้ยกูสี่ที
ตัวโลมาแป๊บนึง
เรื่องกลางวะล่ะ
รอมารอมารอเล่นมังกรอะ
มันลงล่างเว้ย
ฆ่าดีได้มังกรวะมาดิมามังกรเลย
โอ้ย มา
รอรีโพกัน
เหี้ย
เดี๋ยวครึ่งรอนะ อันตีดิ โอ้เซฟจัด มาเลยมาเลย
ได้
แล้วมันจะปิดมันจะปิดมันจะปิดนะไหม มาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย หืม อะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้าไปไหนหมดอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตายละ
งงไปหมดอ่ะ
เฮ้ยง่ายไป
อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วมึงรัดได้มึงเกินไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอตัวโผล่อีกตัวหนึ่งก่อน ไปเลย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  อือหือ ขึ้นนี่ขึ้นนี่เอาให้ขึ้นเอาให้ขึ้น สวยอยู่
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
รอมันหิวดิ อืมแม่งตายเห็นอยู่ เมื่อกี้โดนตันนะเล่นยาก
สัตว์เอ้ย แม่งพญาไก่แจ้กู
หายวะโอ้โหเอาขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยให้ เอิญแม่งต้องปิดว่ะ ได้ปะ
รอมาขากลับ
ได้ รอเว็บกลาง
ให้เตะมีฟิก ได้แค่นี้วะ
เฮ้ยเยสมาหลอดเอาจัด
โอ้ย โอ้ยโตโร่โตโร่ใจเย็นโตโร่เออ ถอยหมดแล้ว
เอ้าเฮียไปไหน
เอาตัวไหนมึงเอาตัวไหน เอาสักตัว
เอ้าไปไหน
ให้เตะสามตัวละ
เขินว่ะไอ้เฮีย
รอของกันนี่
เฮ้ยไอรีลงแล้ว หมากูได้กันแล้ว
เฮ้ยเฮเตะแม่งออกเกาะ
กลัวกูรู้เปล่า ไม่ปะ
ฟอเรนหายนะเว้ยนี่ไง
นี่
ตายปะน่ะ ไม่ลำว่ะ โอ้แม่งเห็น ตาย
อุ้ยเออสวย
ไม่ได้คิวเลย
อีดอก
ตีป้อมไปดิ
เข้าหรือเปล่าจะเข้า
เฮ้ยเดินไล่อย่างนั้นเลยเหรอ
เจ๊เจ๊ตายละ
แม่งไปเดินไล่เขาเฉยเลยก็รอดักอยู่นะ
ตาย
สี่แปดสวยได้อยู่
ไปบินเล่นดีฝ่า มาหลอดล่อซื้อมันมา
เฮ้ยนั่นไง เอากลางเอากลางก่อน
เสียตุ เฮ้ยเทียวไปเทียวไป ดีครับเนาะ วาร์ปวาร์ปปล่อยจอหรือเปล่า
เออ เอ้ยมันจะเอาอ่ะ
เป็น
<laughs> จูอย่างไกลเลยเอ้ยเอาขนาดนี้แล้วอันตีมาแล้ว เฮ้ยมีคนมาปะวะโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เป็นเรื่องละ
โอ้โห
เห็นมาแต่ไกล
เกินไปนะ
ขากลับมันตายนะเว้ย
แม่งมันทำกูเสียหน้า พญาไก่แจ้
ไม่เอาโอ้โหโดดพุ่มเฉยเลย <coughs> กดสกิลผ้านี่ ไม่น่ากดสองเลย ตายวะน่ะ
โอ้โห
นั่นไง
ไม่
รอบนเลย
ไม่ วะ
ให้เตะแบกตัวเดียว
ไอ้ดี พอเล่นแม่งออกกันเวทอะ
ไม่ต้องอันติ ไม่มีบูเหรอ ขอเฟรนก่อนแล้วกัน อือหือเยอะยังวะ เฮ้ยเรียนติ ได้เว้ย เรียบร้อย รอรอให้เตะ
เฮ้ยรับรับรับ
อืมไม่เห็นเอากลางก่อน
ไอ้เหี้ย
ลาก่อย
ช่วยด้วย
โยนเกมเนี่ย
ช่วยด้วย
มันต้องรอดักให้เตะ
สัตว์ ไม่ไหวแล้วนะ แม่งช็อตเขินหลายช็อตเลยว่ะ
เรียบร้อย
เชี่ยมาหลอดกูโคตรเอา
เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ เปิดแมปแล้วให้เตะตายปะเออ
เฮ้ยแล้ว
นั่นแหละ
ลมกูฟันทีขี้แตกอ่ะ
โอ้โหตะโลไม่ตายเฟรนติ อ้าว เฮ้ย ตายแล้วอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย โอ้โห มาหลอดแม่งเอาเลยอะโหดอีกแล้ว มาหลอดกู ตายแล้วน่ะ นั่นไง เฮ้ย โยนเกมเฉยเลย
เอ้ยเฮียอย่าเลย เฮ้ยช่วยด้วย
ไหวไหว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม เปิดแมปอีกแล้ว อะไรวะ
มาแล้วพญาไก่
ให้เตะเซฟเฉย ให้เตะเซฟว่ะ ตายมั้งอ่ะ
กันซีซีก็
มาเล่นบอลหมดเลย
ผมเป็นทาง damage เขาไม่ไหว โอ้โหแม่งเริ่มเริ่มเอาใหญ่แล้วนะ
โคตร เรียบร้อย ได้แล้วน่ะ กันบนทันปะวะ
ทันกูเกิด
ไม่ได้เหรอ อย่าเลย เฮ้ย ไม่ถอยวะ ครึ่งหลอด
เชียปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เที่ยวต้องมีของวะ
ตลอด
ให้เต็งเงินนำเงิน เที่ยวกลางไหวมั้ยน่ะ คนเดียว มันขึ้นบนแล้ว เฮ้ย ขอสักตัวหนึ่งมา ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งแยกดันอย่างเดียวตอนนั้น เช็คคลิปดิ ตาย พุ่มไหนวะ โอ้โห อยู่หลังนะ เออ ตีดิ ไม่เอาให้ตายวะ สกิลแม่งระยะไกลอีก ฟอร์เรนนะเว้ย ยากว่ะ ได้แค่นี้ละ มันไม่มีคนแยกดันเลยวะถามจริง ไม่อะ <coughs> เฮ้ยแม่งเล่นนั้นอะ
พอ
เปิดแมปแล้ว โอ้โห โดนอะไรเฉยเลย
อู้
ไม่มีคลิปเล่นแล้ว อืม เทลมีจอกอเลย
อยากถือได้
ตึงจัดโห
เล่นเกมดูแย่เลย
เทลยังตีไม่เข้าเลย
ฮายาแม่งถึกชิบหาย
เฮ้ยเปิดแมปแล้ว เอาฟเรนได้ปะวะ อืมเฮ้ยช็อกเลยเหรอ ตายแล้วน่ะ เออ เที่ยวตีได้ปะแม่งตีไม่เข้าอีก มาลวงไม่ได้ด้วย ดาเมจไม่พอ
เว้ย เอ้ยมัน
มันไม่มีคนโทนให้อะนะ นั่นไงแม่งมาละ ฝืนเหรอวะ
เฮ้ยไม่น่า
นั่นไงกูว่าละ แม่งไปฝืนไง
เอาเงิน
เที่ยวมึงตีฟรีไปดิ ตีไปดิ โอ้หมาลงทันมันอะ อืมมันก็ยากเกิน มันทำอะไรได้บ้างวะถามจริง แม่งของน้ำอยู่คนเดียว
เหี้ย น่าจะแห้งครับน้องๆไม่ใช่
เออ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แห้งดีครับ
เรียบร้อย ไม่สีดาวไม่สีดาวคือคลิปอะ